สวัสดีค่ะไปมาเดี๋ยวนี้เราพบกันน้อยไปหน่อยนะคะ ก็คือ Facebook Live ก็โดยทั่วไปก็ ตอนนี้เหลือประมาณสัปดาห์ละครั้งเดียว เนื่องจากมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราก็คิดว่า ท่านผู้ชมทั้งหลายก็จะได้มีสมาธิ กับเรื่องอื่นๆนะฮะสำหรับ Facebook Live ของดิฉันก็ต้องถือว่าเป็นเวลาที่ว่าง เมื่อไหร่แล้วก็เอาเรื่องที่ สถานการณ์ ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วนำมา ทบทวน แล้วก็นำไปสู่การยกระดับว่า ปรากฏการณ์เหล่านั้นเนี่ยนำไปสู่เรื่องจริง แก่นของปัญหาหรือธาตุแท้ของมันเป็นอย่างไร ปรากฏการณ์ในขณะนี้ที่เกิดขึ้นมากมายในสังคมไทยนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดข้อสรุป ต่างๆและมีพัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงมากมาย วันนี้ที่ดิฉันจะคุยก็คือจากหนึ่งความฝันสู่การปฏิรูปสถาบันและการยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนที่จะนำมาสู่ตรงนี้นะฮะดิฉันก็ขอ แทรกด้วยเรื่องราวของแกนนำนปชที่อยู่ในเรือนจำสักนิดหนึ่ง นะฮะก็คือดังที่ทราบกันว่ามีการพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวาระ ห้า ธันวาที่ผ่านมา เพราะนั้นคนจำนวนหนึ่ง ก็ มีพระราชกฤษฎีกาปล่อยตัวออกมานะฮะก็คือคนที่มีโทษต่ำกว่าหนึ่งปี แล้วก็คนส่วนหนึ่งก็คือโทษเกินหนึ่งปีก็ได้ลดโทษ ดิฉันก็ อยากจะเรียนว่าก็มีตามที่มีข่าวกันอยู่นะฮะคุณณัฐวุฒิก็ น่าจะได้ออกในไม่นานนี้นะฮะแต่ว่า เอาที่แน่ๆเนี่ย ดิฉันขอ ผัดอีกสักวันหนึ่ง แล้วจะเรียนท่านผู้ชมว่าเป็น วันไหนเวลาเท่าไหร่แน่ๆ เพื่อแฟนคลับนะฮะแล้วก็มวลชนที่อยากต้อนรับ และรวมทั้งผู้สื่อข่าว ก็จะได้กำหนดที่มันแน่นอนคือไม่ไปเก้อหรือว่าไปทีเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องแทรกนะฮะเราก็กลับมาสู่ประเด็นที่ อยากจะคุยก็คือว่าจากความหนึ่งความฝัน สู่การปฏิรูปสถาบัน และ ขอให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ครั้งแรกเลยข้อเสนอ ของกลุ่มประชาชนปลดแอกหรือเยาวชนปลดแอกเนี่ย ก็ หลังจากที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมีข้อเสนอสิบข้อ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบัน แล้วกลุ่มเยาวชนปลดแอกก็นำ มา เข้าสู่การเคลื่อนไหว บวกสามข้อแรกที่เราเคยพูดหยุดการคุกคามประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญและนำไปสู่การยุบสภาเป็นข้อเสนอจิ๊บจิ๊บ นะฮะน่ารักน่ารัก แล้วฉันใช้คำว่าหนึ่งความฝัน นั้นยังชมเลยว่าเออ เด็กๆเขาก็ฉลาดนะ ใช้คำว่าหนึ่งความฝันเนี่ย แปลให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึง นะฮะยังเป็นเรื่องที่ยาวไกลแต่เป็นความฝัน นะฮะที่อยากเห็น หลังจากนั้นก็ไขมาว่า อยากเห็น ประเทศที่มี ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ถือว่าเป็นหนึ่งความฝันดังนั้นคิดว่าโอเคนะ คนทั่วไปเข้าใจ ยอมรับได้ดิฉันก็ชม นะแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยอาจจะเป็นคนละเจเนอเรชันก็ได้ พัฒนาการของ การเปลี่ยนแปลงข้อเรียกร้องเนี่ย เปลี่ยนแล้วก็ไปเร็วมาก แล้วไปไกลมาก คือภายในเวลาไม่นานเนี่ย ข้อเรียกร้องก็มีการขยับปรับไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งหลายคนตามไม่ทันเมื่อเยาวชนปลดแอกมี มีการชูค้อนเขียว ซึ่งแดนก็ได้พูดไปครั้งที่แล้วว่าอย่าไปตกใจ นะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาเราถือว่ามันเป็นยุคที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า enlightenment ก็คือ ให้แสงสว่างนั้นเนี่ยเข้าไปสู่มุมมืดทุกจุด นำเรื่องที่ยังอยู่ในระหว่างไม่เชื่อใจไม่เชื่อมั่นหรือเรื่องอะไรที่ยังไม่รู้เอามาถกเถียงขบคิดกัน มันจึงเป็นควรจะเป็นเรื่องของการที่ เอาเรื่องในมุมมืดมาทำ มาไขในที่แจ้ง แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา นะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะแน่นอนบางเรื่องนั้นเนี่ย มันต้องมีความเข้าใจร่วมกัน มีข้อตกลงร่วมกันและก็เห็นด้วยร่วมกันของประชาชน แต่ประชาชนจะเห็นด้วยหรือเปล่านั้นเขาก็ต้องเข้าใจมันไม่ใช่หมด มันไม่ใช่วิสัย ของระบอบเผด็จการ แต่มันเป็นวิสัยของระบอบประชาธิปไตย ที่ต้องให้คนเข้าใจ เรียนรู้เห็นด้วย แล้วตัดสินใจ ด้วยประชาชน แต่ถ้าคุณเป็นระบอบเผด็จการหรือว่าเป็นเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ก็บอกว่าไงก็ทุกคนต้องทำตามหมด นะเพราะนั้นเดนก็คิดว่านี่เป็นการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้ ประเทศ สามารถที่จะเดินหน้าด้วยแสงสว่าง คือมองเห็นมุมมืดต่างๆทั้งหมด มันเหมือนกับเราเดิน นะแล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่ท่ามกลางความมืด รู้ว่าจะเดินไปไหน และมีข้อควรระวังอะไร ตรงไหน มันสะพานมันผุ ตรงไหนที่อาจจะมีสัตว์ป่าเดินเข้ามา ตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย คือถ้ามันสว่างแล้วเนี่ยมันก็จะมีความ เข้าใจระมัดระวังและรู้ว่ากำลังเดินไปไหน นะฮะแต่ว่า ความรวดเร็วของเยาวชน เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนอึ้งเพราะเมื่อมีเกิดปรากฏการณ์ของฝ่ายนิยมมาร์กซิสต์นะนำมา เอาค้อนเคียวมาเสนอซึ่งที่จริงมันเป็น ดูเหมือนเป็นศิลปะสมัยใหม่นะฮะ สำหรับดิฉันเนี่ยนะ เนื่องจากเรา ศึกษาเรื่องเหล่านี้มาบ้างพอสมควร ดิฉันไม่ไม่รู้สึก ตระหนกตกใจแบบหลายๆคนนะฮะเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย หลายคนคงลืมไปแล้วว่าในยุคสงครามเย็นนั้นเนี่ย การเมืองการปกครอง หรือว่า ความคิดสังคมนิยม หรือว่า ลัทธิมาร์กเนี่ยมันถูกทำให้เป็นผีร้าย ปีศาจร้าย แล้วก็เป็นเรื่องน่ากลัว แล้วก็ปฏิเสธความเข้าใจและเรียนรู้ นะกลุ่มทหารประชาธิปไตยก็คงเรียนระดับหนึ่ง แต่ดิฉันก็คิดว่าคงไม่ได้เรียนได้แบบลึกซึ้งอะไรเพราะว่าเรียนเพื่อเป็นเครื่องมือเอาไปปราบคอมมิวนิสต์ประมาณนั้นนะฮะไม่ใช่เรียนเพราะอยากรู้ ดังนั้นก็ไม่มีทางที่จะรู้ดีนะฮะ ดังนั้น มาถึงตอนนี้ดิฉันยังมองทุกอย่างในแง่ดี นะว่ามันเป็นเรื่องดีที่ว่า เรื่องที่ไม่รู้ก็เอาขึ้นมาให้รู้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยตัดสินดิฉันก็อยากจะแบ่งว่า เป็นหัวข้อใหญ่ๆคร่าวๆก็คือ ปัญหาว่า ปัญหาของหนึ่งหนึ่งสอง มันเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครอง ของเราอย่างไรต้องไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็อาจจะหัวข้อละสักประมาณห้านาที นะ แล้วปัญหาที่สองก็คือ อ ทำไม จึงมีผู้คนถูกดำเนินคดี ในกรณีหนึ่งหนึ่งสองมากขึ้น ในช่วงเวลานี้ นะจนกระทั่ง มาถึงอันที่สามว่า กลายเป็นว่าทางออกก็คือมีคนจำนวนหนึ่งบอกมาให้ยกเลิก มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะฮะ อันแรกเดนก็ขอพูดอันแรกสั้นๆก่อน ก็คือว่าปัญหาหนึ่งหนึ่งสอง มาตราหนึ่งหนึ่งสองในประเทศไทย คือคุณไปดูประเทศอื่น เขาไม่มีปัญหานี้เลย อย่างอังกฤษเนี่ยเขาก็ไม่ใช้มาเป็นจะเป็นร้อยปีแล้วมั้ง คือเขาไม่ไม่มีการฟ้องใคร นะคือสถาบันกษัตริย์ที่ยังอยู่ ในโลกนี้ เรียนอยากจะเรียนว่าเขาไม่มีปัญหาหนึ่งหนึ่งสองแบบประเทศไทย คือสถาบันกษัตริย์ในอย่างในประเทศมุสลิมหลายประเทศ อาจจะ เขามีเครื่องมือยังอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะเพราะนั้นเขาก็สามารถใช้การปราบปรามโดยตรง ก็เรียกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องฟ้องร้อง นะแล้วเขาก็มี ภาวะของการที่ดำเนินงานทางเศรษฐกิจให้ผู้คนอยู่ดีกินดีจนไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครอง ก็มี อันนั้นหมายถึงประประเภทกษัตริย์ที่อยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ไม่ว่าจะเป็นออย่างในญี่ปุ่น หรืออย่างในมาเลเซีย ก็ไม่มีปัญหาหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน น่าคิดนะ ไม่มีปัญหาหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันเพราะ เป็นสถาบันกษัตริย์ ซึ่งอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แล้วขึ้นต่ออำนาจประชาชน อย่างแท้จริง ในทัศนะของแดน จึงไม่มี เขาก็ไม่คิดจะมาฟ้องโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษนั้นเนี่ย นะถ้าว่าไปเนี่ยจะเป็นหนังสือแท็บลอยด์ นะที่พิมพ์แล้วก็จะเป็น พวกปาปารัสซี่ นะแล้วพวกคอลัมนิสต์อะไรต่างๆเหล่านี้ออกมาพูด เยอะแยะไปหมดวิพากษ์วิจารณ์แต่มันก็ไม่มีการฟ้องร้อง นะ แล้วถามว่าผู้คนยัง ยังเคารพ นะและชื่นชมและอยากให้ดำรงอยู่ไหมก็ยังเป็นอย่างนั้น ก็ขนาดประเทศออสเตรเลียยังโหวตว่ายังอยู่ในเครือจักรภพ มี ควีนอลิซาเบธยังเป็นประมุขอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น นะแล้ว ก็ องค์พระมหากษัตริย์ นะในประเทศในยุโรปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษหรือญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลไม่ว่าจะมีการ ปาฐกถาหรือพูด ในที่สาธารณะก็ ต้องได้รับความเห็นชอบ จากรัฐบาล นะหรือจากสภา ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปตัดตามใจชอบได้ นี่เรียนพูดถึงประเทศอื่นๆนะฮะ ดังนั้นจะถ้าว่าไปก็คือ เป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเช่นกัน แต่ว่าเป็นลักษณะระบอบประชาธิปไตยที่ ได้คืนอำนาจให้กับประชาชน แล้วก็ขึ้นต่ออำนาจประชาชน ที่ผ่านทางรัฐบาลที่มาจากการ เลือกตั้ง ดังนั้นจึงไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วหนึ่งหนึ่งสองในประเทศไทย ในอดีตในสมัยรหก ไม่มี ไม่มีความผิดขั้นต่ำนะ แปลว่าสมมติถ้าคุณคือมีหนึ่งหนึ่งสองจริงอะนะข้อโทษในการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ ในสมัยรหกซึ่งพัฒนาจากสมัยโบราณนะโอ้สมัยโบราณถ้าถ้าคุณเอาเดี๋ยวพอดีไม่ได้หยิบมาที่ยังในบ้านก็มี ก็คือถ้า ถ้าโทษดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ให้ดูเหมือนวันนั้น จะเป็นใครสักคนเอามาอ่านนะไม่ไม่รู้ว่าเพนกวินหรือใครก็ไม่ทราบอ่านจาก กฎหมายตาสามดวง อันนั้นนะโอ้โห แน่นอนว่าเป็นโทษลงทันแบบโหดร้ายป่าเถื่อน นะแต่ว่าพอมาในรหกเนี่ย ไม่มีโทษขั้นต่ำพูดง่ายๆว่าสมมติมีการหมิ่นพระมหากษัตริย์อาจจะจำคุกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้ เออ แต่สมัยนี้นี่อย่างต่ำสามปีนะคะ อย่างต่ำสามปีแล้วก็ขึ้นไปถึงสิบห้าปี นะ นี่ดูความมหัศจรรย์ อันนี้มามองเห็นว่ายังไงประเทศก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า หรือว่าถอยหลังกว่าสมัยรหก ในประเด็นนี้นะ แล้วที่มันมามากเนี่ย มันมามากเอาตอน หลังปีหนึ่งเก้าก็คือพอมีการ ยึดอำนาจ การยึดอำนาจในประเทศไทยก็จะไป อ้าง เหตุผล ของการที่สถาบันถูก ถูกอะไรถูกอ้าง นะว่ามีคนไม่รักหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ พอบอกว่าคนไม่รักดังนี้ดังนี้วิธีการแก้ของพวกเหล่าพวกนี้เขาก็คืออะไรก็ใช้วิธีว่า เพิ่มโทษให้มันหนัก คิดแบบอย่างเงี้ยไปเอากฎหมายตาสามดวงเลยลากลิ้น นะเอา อะไรแยก แยกร่างนะแล้วก็หรือว่าจะทุบตีอะไรกันยังไงแบบ เกือบจะเอากฎหมายตาสามดวงมาแล้ว มันโทษสูงมากจนถึงขั้นสามปีถึงสิบห้าปี นะเพราะนั้น หนึ่งหนึ่งสอง การเขียนกฎหมายเนี่ยมันแสดง ถึงความล้าหลัง นะความหนักหน่วงของมัน และก็การเขียนเนี่ยมันแสดงถึงความก้าวหน้าหรือล้าหลังของการเมืองการปกครอง เพราะการเมืองการปกครองที่ก้าวหน้า นะ ประเด็นอันนี้เนี่ยบางที่ก็ไม่มีตราเอาไว้ แต่ถ้ามีตราเอาไว้ เขาก็ไม่ได้ใช้ หรือมีตราเอาไว้โทษก็ไม่หนักหน่วงถึงขนาดนี้ อาจจะสูงกว่าหรือใกล้เคียงกับประชาชนทั่วไป ที่มีกฎหมายดูหมิ่น ดูหมายกฎหมายดูหมิ่นหรือละเมิด สิทธิส่วนบุคคลอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นนี่เป็นการตอบข้อที่หนึ่งว่า กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองของเรานั้นเนี่ยมันล้าหลัง และมันล้าหลังยิ่งกว่าสมัยรหก แล้วมันความล้าหลังเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มีการทำรัฐประหารและมักจะอ้างว่า เนี่ยพวกที่มีอยู่จำเป็นต้องทำรัฐประหาร เพราะว่า ประชาชนในขณะนั้นจะล้มเจ้าบ้าง นะไม่จงรักภักดีเพราะนั้นพวกจงรักภักดีแสดงความจงรักภักดีนอกจากยึดอำนาจจากประชาชนยังมาเขียนในมาตราหนึ่งหนึ่งสองยิ่งแรงแรงกำหนดโทษโทษขั้นต่ำ แล้วก็ ขั้นสูงสูงขั้นต่ำก็สูงนะฮะอันนี้แดนเพิ่ง เพิ่งไปได้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง ทำไมคนถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์และก็ถูกดำเนินคดีมากขึ้น แดนก็จะไปเร็วๆดีไม่ดีก็อาจจะต้องมีการงานเขียนมาอีกชั้นหนึ่ง อาเนื่องจากมันก็โยงมาจากข้อแรกก็คือเมื่อการเมืองการปกครองเรามีการยึดอำนาจ และการยึดอำนาจเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย นะก็ทำให้ประชาชนนั้นกลายเป็นแบ่งฝ่าย ว่าพวกหนึ่งจงรักภักดี และอีกพวกหนึ่งที่จำเป็นต้องไปยึดอำนาจเพราะไม่จงรักภักดี มันมีปัญหาต่อความมั่นคงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรทำนองนี้ นะเพราะนั้นหมายความว่าอะไร พระมหากษัตริย์ไม่ได้อยู่เหนือการเมือง พระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ในระบอบประชาธิปไตย นะกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ไปดึง ไปโหน ทำให้พระมหากษัตริย์ซึ่งควรจะต้องอยู่เหนือการเมือง เข้ามาอยู่อีกฟากหนึ่ง ทีนี้มันก็กลายเป็นว่า พระมหากษัตริย์ก็เลยกลายเป็นว่า มาอยู่เป็นฟาก กับประชาชนซึ่งคิดต่างกับผู้ยึดอำนาจ นะเพราะว่าเมื่อในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งใช้สถาบันว่า เออพวกนั้นเนี่ยไม่จงรักภักดีแม้กระทั่งเป็นพรรคการเมืองก็ตาม อีกฝ่ายไม่จงรักก็ผมเป็นพวกจงรักภักดี ดังนั้นคำตอบก็คือว่า ด้วยเหตุที่ทำให้พระมหากษัตริย์ เลือกฝ่ายการเมือง แล้วก็กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับประชาชนส่วนหนึ่ง นี่คือเหตุ ที่ทำให้สถาบันเนี่ย ถูก วิพากษ์วิจารณ์ หรือถูกทำให้มีคำพูดที่อาจจะ เ, เกิดจากความรู้สึก ได้จับความรู้สึกได้ของ ผู้คนนะฮะ ตั้งแต่ยุคหกตุลา มาจนกระทั่ง ปีห้าสาม เมื่อประชาชนถูกปราบปราม แล้วก็ความเข้มข้นของการยึดอำนาจ และทอนอำนาจของประชาชนลงไปนั้นเนี่ย แล้วก็ได้รับการรับรองจากการทำรัฐประหารเนี่ยกลายเป็นว่า ผู้ที่ถูกวิจารณ์ นอกจากฝั่งผู้ยึดอำนาจแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่าสถาบันเนี่ย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วย ดังนั้น นะคะดังนั้น นี่จึงเป็นเหตุ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฝ่ายปราบปรามฝ่ายที่มีอำนาจรัฐ ไม่ได้มองว่าเหตุเนี่ย คืออันนี้ แต่ไปมองอีกอย่างนึงว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกเลวร้าย มันชั่ว นะทำไมมันไม่ รักชาติไม่รักแผ่นดิน ไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไทยอะไรต่างๆเหล่านี้มันคนละเรื่องเลยนะ เรียนว่า อย่าพูดว่าใครรักชาติมากกว่าใคร แล้วอย่าอ้างว่าใครรักสถาบันมากกว่าใคร นะ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโจมตีชี้หน้าใครว่าใครรักชาติน้อยกว่า นะเพียงเพราะว่า คิดไม่เหมือนคุณ แม้ทั้งในขณะนี้ ฝ่ายเสรีนิยม ก็ยังมีความคิดที่แตกต่างกัน นะเพราะนั้น ความชั่วมันไม่ได้เกิดจาก ที่คิดต่าง คนคิดต่างต้องอยู่กันได้แต่ต้องพิสูจน์ดังที่ดิฉันบอกว่า เอาเรื่องที่ไม่เข้าใจเอาเรื่องที่อยู่ในมุมมืดนะออกมาพูดกันด้วยสติปัญญา นะ เพราะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า คน นะที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อย่างถ้าเป็นคนเสื้อแดงก็จะรู้สึกว่า เอ่อเหมือนเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รัก ทำไมลำเอียงประมาณนั้นคิดอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เป็นความคิดเขานะถูกผิดก็ อีกเรื่องหนึ่ง แต่พอมาถึงยุคปัจจุบัน มัน คนรุ่นใหม่ การแสดงออกอาจจะ มากกว่า หรือ คนละแบบกัน มันก็จะเป็นเกิดเรื่องซึ่งหลายคนตกใจ ไอ้คิดไม่ถึงคิดไม่ทัน นะฮะแต่ว่ามันเป็นเช่นนี้เองเพราะว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน นะเพราะนั้นวิธีคิดและการกระทำก็ต้องไม่เหมือน นะเพราะนั้น คนที่ตกใจเนี่ยลองคิดให้ดีดังที่เดียนพูดว่าสาเหตุเกิดจากไหน สาเหตุเพราะคุณไปดึงสถาบัน หรือสาเหตุเพราะคุณโหนสถาบันหรือคุณต้องการใช้สถาบันเป็นเครื่องมือเพื่อจัดการกับฝ่ายที่แข่งอำนาจกับคุณ แล้วในที่สุด อะไรคือความจงรักภักดี ที่แท้คือความเห็นแก่ตัวเห็นแก่คณะของตนหรือเปล่าเพราะนั้นสุดท้าย ก็นำมาสู่ทางออก ดังนั้นหนึ่งมีข้อเสนอยกเลิก มาตราหนึ่งหนึ่งสองมันถึงได้เกิดขึ้นมากมาย ก่อนหน้านี้ทางออกเนี่ยหลายคนแม้แต่ดิฉันเองก็คือ ไม่ยกเลิกก็ได้แต่ปรับปรุงปรับปรุงอะไร เช่นข้อหนึ่ง ปรับปรุงว่า ฐานความผิดเนี่ย ต้องไม่มีขั้นต่ำหรือต่ำกว่านี้ไม่ใช่สามปี มันจะเป็นสามเดือน สามวันก็ได้หรือไม่ต้องกำหนดเลยโทษขั้นต่ำ อาจจะมาให้ให้ทำงานหรือทำอะไร นะแล้วโทษขั้นสูงเนี่ยมันไม่ใช่สิบห้าปี เอาอย่างมากก็คือสามปีเอาสมมุตินะควรจะเทียบกับประชาชนธรรมดา ที่อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน นะอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งต้องโทษขั้นต่ำ ขั้นต่ำของการลงโทษต้องไม่มี ขั้นสูงสุดของการลงโทษต้องต่ำกว่านี้เป็นสิบเท่า ในทัศนะของดิฉัน นะ อันที่สองผู้ฟ้องร้อง นะ ผู้ฟ้องร้องเนี่ยจะต้องเป็น ชุดเดียวเช่น สำนักพระราชวัง หรือราชเลขา สำนักราชเลขาธิการไม่ใช่หมูหมากาไก่ใครอยากแกล้งใคร ก็ฟ้องหนึ่งหนึ่งสองได้แล้วทุกวันนี้ที่ฟ้องกัน เด็กสิบหกปีก็ฟ้อง คนใส่เสื้อกล้ามก็ฟ้อง นะอะไรอย่างเงี้ยนะคนแต่งตัวชุดไทยเดินหรืออะไรก็ฟ้อง ดังนั้นก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่ไปฟ้องเนี่ยจงรักภักดีจริงหรือจงใจ จะยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้น กระทั่งยิ่งเสื่อมเสีย นะเพราะนั้น เดิมเนี่ยที่ที่ คนการเสนอการปรับปรุงเนี่ยก็คือ มีลักษณะ อ่าอย่างนี้นะฮะก็คืออย่างน้อยเนี่ยสองข้อลดโทษขั้นต่ำลดโทษขั้นสูง นะหรือไม่มีโทษขั้นต่ำและคนฟ้องร้องเนี่ยต้องมีอ่าชุดเดียว นะอันนี้นี่ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ กระบวนการในการพิจารณา นะในการตรวจสอบคือไม่ใช่ใครก็ฟ้องได้ง่าย นะเมื่อนำมาสู่เนี่ยอัยการยังจะต้องใช้คณะใหญ่ ในการตรวจสอบ ไม่ใช่ก็นึกจะฟ้องเอาเลยเข้าคุกเลย นอกจากผ่านราชเลขาธิการหรือสำนักพระราชวังแล้วจะต้องมาสู่คณะกรรมการ นะซึ่งคณะกรรมการเนี่ยมันจะต้องมีหลายฝ่าย ในการตรวจสอบ ไม่ใช่ปล่อยให้ที่ผ่านมาก็คือตำรวจทำสำนวน แล้วก็ฝากขังเลยส่งไปอัยการแล้วก็สู่ศาลเลยเพราะนั้นได้คิดว่าก่อนจะไปสู่ศาลนั้นเนี่ย นะเนื่องจากเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้นะฮะก็ควรจะต้องมีคณะหรือมิฉะนั้นอัยการ ที่อัยการก็ได้แต่จะต้องมีคณะพิเศษแยกต่างหากนะไม่ใช่ว่านึกอยากจะฟ้องใครก็ฟ้องอยากจะลงโทษเท่าไหร่ก็ได้ใส่โทษไว้ให้มันเยอะๆประมาณอย่างนี้นะเนื่องจากเวลามันมันสั้นแต่ว่าณบัดนี้ ข้อเสนอปรับปรุงแบบนี้ มันหมดละ นะมันหมดไปละ มันกลายเป็นว่ายกเลิก เพราะว่า หนึ่งมันไม่ทันการ มันไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไข แล้วกลายเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งอย่างรุนแรง แล้วถามว่าเวลานี้เนี่ยคุณจะจับหนึ่งหนึ่งสองไหวไหม แล้วคุณยิ่งจับมาก ยิ่งคิดว่าดีคิดว่าเก่ง แต่ในทัศนะของดิฉันนะ ก็คือเป็นการเปิดเผย เปิดโปง ความ น่าอัปยศ ของการเมืองการปกครองไทย ที่ไม่สนใจ เรื่องสิทธิเสรีภาพ ไม่สนใจเรื่องความเท่าเทียม แล้วก็ไม่สนใจในประประ, ประมาณเรื่องชูสามนิ้วนี่แหละภราดรภาพคือไม่สนใจว่าจะอยู่ด้วยกันรักกันคือต้องตายไปข้างหนึ่ง แล้วให้ตายให้หมดคำถามว่าคุณจะตายให้หมดยังไงทำให้ตายหมดยังไง เรียนดูแล้วนะ เอ่อบางคนเขาอาจจะไม่มาม็อบ แต่เขาไปร้องเพลงเขาก็ยังชูสามนิ้วแล้วคุณจะจับคนเนี่ยหนึ่งหนึ่งสอง มากเท่าไหร่เนี่ยในทัศนะดิฉันนะยิ่งเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะเพราะนั้นคิดให้ดี นะแล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากใครนะ ไม่ได้มาอยู่ที่ใครครอบงำ ไม่ได้อยู่ที่ใครชักจูง แต่มันอยู่ที่สิ่งที่พวกคุณสร้าง สร้างเยาวชนเหล่านี้ขึ้นมาทั้งหมด แล้วคุณโทษจะไปโทษสหรัฐก็ไม่ได้ละเพราะตอนนี้เขาชูธง ค้อนกับเคียวก็ไม่ใช่สหรัฐ คุณจะไปโทษพรรคการเมือง ก็ไม่ได้ละเพราะพรรคการเมืองที่ไหนเนี่ย ก็ไม่ ไม่ได้เสนอนโยบายยกเลิกหนึ่งสอง หรือว่านโยบาย สังคมประชาธิปไตย จริงๆมันเท่นะ ถ้ามีพรรคการเมืองแต่ได้ไม่รู้ว่ากกตเขาจะอนุญาตหรือเปล่า สิ่งที่เด็กจำนวนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด เสนอ มันเป็นความหลากหลายทางความคิด ประเทศในยุโรปเหนือเขาก็มีพระมหากษัตริย์ แต่พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งทำให้รัฐสวัสดิการดำรงอยู่ได้ต่อเนื่องยาวนาน ก็คือพรรคโซเชียลดิโมแครต ก็คือเป็นพรรค ในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสังคมนิยม โซเชียลดิโมแครตบางคนก็เรียกว่าสังคมประชาธิปไตยบางคนก็เรียกว่าสังคมนิยมประชาธิปไตยแต่ถ้าแปล สลับกันนะของไทยเนี่ยคำขยายต้องอยู่ข้างหลัง นะก็เป็น พรรคการเมืองประชาธิปไตย ที่เป็นสังคมนิยม และประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองดี เพราะฉะนั้นมีค้อนเขียวแล้วก็พูดถึงลัทธิมาร์กมันไม่จำเป็นที่ต้องหมายว่า เป็นเหมือนพรรค คอมมิวนิสต์ บางประเทศ นะเช่นเกาหลีเหนือหรืออะไร นะเพราะนั้นเดนก็คิดว่าไม่ต้องตื่นตกใจจนเกินเหตุ ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องดี แต่ที่ไม่ดีก็คือไปเที่ยวจับคน แล้วก็โยนข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก คุณจะจับคน ครึ่งประเทศได้หรือ คุณจะจับเยาวชนนักศึกษามหาลัยหมดประเทศนี้นักเรียนมัธยมหมด ประเทศนี้ได้หรือนะฮะยิ่งทำยิ่งบ้านะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ